สวัสดีครับวันนี้นะครับหงมู่ไทยแลนด์เราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอทุ่งหัวช้างจังหวัดลำพูนทำไมต้องมายืนอยู่กลางสวนไม้สักอย่างนี้นะครับเราอยู่กับท่านพ่อเลี้ยงศรีทนนะฮะซึ่งเป็นเจ้าของสวนนี้แล้วก็พ่อเลี้ยงศรีทนเนี่ยคือคนที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่มาแล้ว
ครับผม
5,000 ต้นนะฮะท่านผู้ชม และสวนนี้เป็นสวนอะไรครับ
เป็นสวนไม้สักครับผม
เป็นไม้สัก
ครับ
แล้วพ่อเลี้ยงศรีทนทำอะไรอยู่ตอนเนี้ย
ตอนนี้ผมก็จะ ล้มออก
ล้มไม้สักออกเลย
ล้มไม้สักออกหมดเลย
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเราไปดูไอ้ที่เวียดนามมาไม้พยุงดูที่เวียดนามมาว่าเรารื้อไม้สักออกเราเอาไม้พยุงมาลงแทนดีกว่า
ไม้ฮวงหัวลี่นะ
ไม้ผวงหัวลี่มาแทนดีกว่าครับ
ฮวงหัวลี่ไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนท่านผู้ชม
ครับ
เราจะพูดถึงว่าคนที่ทำนะทำจริงขนาดนี้ทำไมเขาถึงกล้าทำหลังจากการที่ไปดูงานที่ประเทศเวียดนามมาท่านผู้ชมบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยได้พาเกษตรกรชาวไทยเนี่ยไปดูตลาดจริงตลาดขายไม้ฮวงหัวลี่ในประเทศเวียดนามเขาทำเป็นล่ำเป็นสันครับวันวันหนึ่งเนี่ยเป็น10 ตันท่านผู้ชมปีหนึ่งขายเป็น ล้านถึง2 ล้านกิโลเพราะฉะนั้นไปเห็นมาแล้วว่าราคาก็แพง
ราคามันก็แพง
1 ไร่1 ล้านบาท
ครับผม
10 ไร่10 ล้านบาทอันนี้เป็นเรื่องจริงที่มันทำได้เลยตรงนี้มีพื้นที่กี่ไร่ครับตรงนี้
อันนี้ประมาณ10 กว่าไร่ครับผม
10 กว่าไร่
ครับผม
10 กว่าไร่ พ่อเลี้ยง ถ้าเป็นไม้สักได้เงินเท่าไหร่10 ไร่ตรงเนี้ยเอา
โอ้โห
ที่ตัดขายเนี่ย
มันจะได้สักกี่หมื่นนะเนี่ย
ที่ตัดขายเนี่ยเอาไม้แค่นี้เองเนี่ย
ครับ
ตายแล้วอันนี้ปลูกมากี่ปีครับ
อันนี้มันปลูกมาได้ประมาณอยู่20 กว่าปี
ท่านผู้ชม20 กว่าปีท่านผู้ชมได้แค่นี้เอง 20 กว่าปีผมก็เคยปลูกท่านผู้ชมปลูกมา25
ครับ
ปีบอกเลยนะครับไม้สักที่จังหวัดน่านปลูกมาแล้ว25 ปีราคาตกต้นละ400 บาท ขาย10 กว่าไร่เนี่ยได้เงินสักประมาณสัก 250,000 เองที่น่านนะแต่สำหรับที่นี่เนี่ย10
ครับผม
ไร่ขายได้เท่าไหร่
ได้แสนกว่าเท่านั้นแหละ
แสนกว่า
ครับผม
ท่านผู้ชมครับเงินแสนกว่า
เงินน้อย
แล้วปลูกมา20 ปี
ครับผม
ถ้าเป็นปลูกฮวงหัวลี่ได้2 รอบนะฮวงหัวลี่นี่มัน 10 ปี
โอ้โหได้เงินหลายสิบล้านแล้วครับผม
10 ปีขุดขายได้ถ้า10 ไร่ก็คือ10 ล้านบาทแล้วไม่ได้พูดลอยๆนะฮะเราพาไปดูมาแล้วเกษตรกรในหลายท่านพาไปดูที่สวนไม้พยุงไม้ฮวงหัวลี่มาแล้วที่ผมอยากพามาดูวันนี้ก็คือว่าทำไมเขากล้าตัดสินใจตัดไม้สักแล้วมาปลูกฮวงหัวลี่ ตัดเลยนะครับจริงๆท่านผู้ชมนี่เห็นชัดๆเลยอันนี้เพิ่งตัดใช่ไหม
ครับเพิ่งตัดครับเพิ่งตัดครับ
ก็น่าจะได้แสนกว่าบาทเอง
ครับผม
แสนกว่าบาทท่านผู้ชมถ้าเป็นไม้ฮวงหัวลี่นะ20 ปีนี่2 รอบรอบละ10 ล้านก็เป็น20 ล้านบาท
ครับผม
20 ล้านบาทกับแสนกว่าบาทนี่มันต่างกันเยอะไหม
โอ้ต่างกันเยอะ
เขาเรียกว่า คิดผิดชีวิตเปลี่ยน
ครับผม
คิดผิดนะคือปลูกไม้สักนี่คิดผิดจริงๆนี่อยากแนะนำให้เกษตรกรทางบ้านได้เห็นนะครับนี่คือเท่าแก่เจืองพ่อเลี้ยงศรีทนนี่ไปเยี่ยมบ้านเท่าแก่เจืองไปเยี่ยมลงรับซื้อไม้ฮวงหัวลี่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ
ครับ ครับผม
แล้วก็เลยเกิดความมั่นใจมาล้มไม้สักเลยเพราะว่า20 ปีคำนวณแล้วว่า20 ปีผ่านไปในพื้นที่ตรงนี้จะได้เงิน20 ล้านบาทแต่ที่แน่ๆปลูกไม้สัก20 ปีได้เงินแค่แสนกว่าบาทเองตั้งแต่เขาไปที่บ้านเท่าแก่เจืองมาเนี่ยมาล้มไม้สักอย่างนี้ล้มทิ้งเลย
Sau chuyến đi họ sang thăm Việt Nam về,
Ừ.
họ cưa hết cái này để trồng sưa luôn.
Ừ, đúng rồi.
Dạ.
Đó là những người đi tiên phong của đất Thái Lan.
Đấy.
เขาบอกว่า
Ừ.
พ่อเลี้ยงเป็นคนที่ฉลาดมากที่
ฉลาดมาก
<laughs> ที่เริ่มปลูกรีบปลูก
ปลูกไม้ฮวงหัวลี่ฉลาดมาก
ใช่ เขาก็เป็นประชาชนที่เวียดนามที่ไปทำนาแต่ก่อน
ครับทำนาอยู่
ใช่
ยากจนยากจนแล้ว
ยากจน
ถึงเขา ปลูกพยุงแล้วตอนนี้ชีวิตเขาอะ
เปลี่ยน
ดีขึ้นโอ้โหมี
ดีขึ้นมาเยอะ
เปลี่ยนไปเยอะเลยค่ะ
ผมเห็นที่ดินเยอะเลยเนาะ
ครับผม
บ้านก็หลังใหญ่มาก
บ้านก็หลังใหญ่
บ้านหลังใหญ่มากไปเห็นโรงรับซื้อนะครับของเถ้าแก่เจืองเนี่ยรับซื้อปีหนึ่งล้านถึง2 ล้านกิโลกรัมนะฮะมันเยอะมากเป็นกองเป็นภูเขาท่านผู้ชมเราไปเห็นมาแล้วก็เลยกลับมาปุ๊บเนี่ยไม้สักนี่ไม่เหลือแล้วครับ
ไม่เหลือแล้วล้มหมดละ
ไม้สักเรียบร้อย ระเนระนาดหมดเลยอันนี้คือคนจริงนะฮะคนจริงทำจริงก็ได้จริงได้จริงๆอยากให้ถามเถ้าแก่เจืองนิดนึงว่า พ่อเลี้ยงคิดแบบนี้คิดผิดหรือคิดถูก
Ông hỏi là ông này tính cứ cây này để trồng sưa thì
ที่มาปลูกฮวงหัวลี่เนี่ย
Trồng sưa.
đúng hay là sai?
Cái này là hoàn toàn chính xác, bởi vì đấy là người đi tiên phong muốn chuyển đổi cây trồng để làm giàu. Đấy.
คิดอย่างนี้ถูกต้องแล้วค่ะ
Ừ,
ถูกต้องแล้ว
ừ, ừ,
คือมันต้องตัดสินใจ
ừ.
ใช่
ถ้าจะสมมุติว่าเอาไม้ฮวงหัวลี่มาปลูกแซมสวนสักมันก็ไม่ได้เรื่อง
ไม่เรื่อง
ไม่ได้เรื่อง จริงๆ
Tất cả
ไม่เรื่องจริง
người ở Vĩnh Phúc, Việt Nam là người ta chặt bỏ hết cả các cây ăn quả để người ta trồng
เวลา ไปที่เวียดนาม
đến vùng đất Vĩnh Phúc nguyên trồng sưa đây để xuất khẩu.
เวลาไปเวียดนามก็เห็นคนแถวบ้านเขาไม่มีต้นอะไรนอกจากพยุง
Ừ.
ใช่
ใช่ใช่
แล้วเห็นใช่ไหมคะ
เห็นใช่
แล้วท่านผู้ชมครับที่เถ้าแก่เจืองมาที่นี่นะเขามาทำไมรู้ไหมครับเขามาตามหาไม้พยุงฮวงหัวลี่ที่เราปลูกกันอยู่เนี่ยแหละเขาจะมาซื้อวันนี้เลยถ้าท่านมีนะครับต้นใหญ่ประมาณมา10 ปีขึ้นไปเนี่ยถ้ามีใหญ่ๆแบบนี้เขาซื้อนะครับมีวันนี้ก็ซื้อวันนี้มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้อันนี้คือเรื่องจริงที่คนไทยยังไม่เคยรู้และจากนี้ต่อไปอยากให้คนไทยรู้ได้แล้วนะครับรู้ได้แล้วประเทศอื่นเข้าไปถึงไหนกันแล้วเนี่ยคนที่รู้แล้วเนี่ยแบบเนี้ยเขาเรียกว่าคนที่เปิดหูเปิดตาแล้วถ้าไม่ ไปที่เวียดนามเราคงไม่กล้าตัดสินใจแบบนี้
ครับผมไม่กล้าตัดสินใจว่ารู้ว่าเราจะไปขายตรงไหน
ใช่เอาตลาดอยู่นั่นแล้ว
ใช่ไหม ครับ
นี่ตลาดอยู่นี่แล้ว
ครับตลาดก็มาแล้วพ่อเลี้ยงก็มาจูที่ในสวนที่ด้วย
เหลืออย่างเดียวเราต้องรีบปลูก
ว่าต้องรีบปลูกต้องรีบทำ
ครับ
ถ้าใครมัวช้าอยู่ก็บดตันเพื่อนนะ
ตอนนี้กลัวโดนหลอกไหม
อันนั้นแหละเขากลัวโดนหลอกตอนนี้ผมไม่กลัวโดนหลอกแล้วนี่มี
มันจะหลอกอะไร
หลอกไม่ได้แล้วตอนนี้มีจริงๆพ่อเลี้ยงเขาก็มาถึงในสวนเลยแล้วครับผม
ครับ ก็ไปเห็นมากับหูกับตาแล้วนะครับไปเห็นตลาดเรียบร้อยแล้วไปเห็นเฟอร์นิเจอร์แล้วเก้าอี้ตัวกี่แสนนั่นน่ะบอกเลยนะครับตอนนี้ทุกถนนทุกเส้นทุกสายมาที่ไม้ฮวงหัวลี่เพราะอะไรครับไม้ฮวงหัวลี่เนี่ยเป็นไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนแพงที่สุดในเวียดนามตอนนี้ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในไทยเพราะฉะนั้นถ้าท่านปลูกของถูกท่านยังปลูกเลย
ครับ ไม่เห็นกับหูกับ ครับผม
ปลูกไม้สักก็ถูกนะ
ครับผมถูก
ท่านปลูกไม้ของแพงดีกว่านะครับคุ้มค่ากว่าเยอะนะบอกเลยนะครับว่าถ้าท่านใดที่ปลูกไม้ฮวงหัวลี่กับเรานะครับระยะปลูกที่เหมาะสม4 คูณ 4 เมตรเราให้คำแนะนำทุกอย่างต้นกล้าพันธุ์ที่ถูกต้องตามกฎหมายมีเอกสารทุกอย่างเราขึ้นทะเบียนให้ด้วยซ้ำนะครับบริษัทหงมู่เป็นคนขึ้นทะเบียนกับกรมวิชาการเกษตรกับไซเตสให้เรียบร้อยแล้วสุดท้ายหงมู่เวียดนามเป็นคนซื้อนี่หงมู่เวียดนามนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ก็เป็นคนซื้อสรุป แล้ว
Lão che vào.
มันครบวงจรจริงๆนะใครสนใจติดต่อมาได้นะครับติดต่อที่บริษัทหงมู่ไทยแลนด์ได้เลย